เลยพี่ไปเลย
ไม่ได้แข่ง
เดี๋ยวจะลองพูดน้อย มาแล้วไม่ได้เล่นด้วยกันเลยนะ
ไปเจอไปเจอกันที่โต๊ะตลอด
ของใครไม่รู้
เผื่อเขาใส่น้ ใครเขาไม่เอาน้ำแล้วน้ำเหลือสามขวด
ก็มันมีปลาไปแล้ว
Game over
แล้วใครเนี่ย เก่งลงไปเล่น
อ่ะใครยังไม่ได้ลง
หรือเราจะลงไปเล่นวอร์มๆก่อนดีอะคุณน้อยรอก่อนได้ไหมผมจะหกโมงครึ่งแล้วไม่เป็นไรเรารอคุณน้อยก่อนเราไม่เล่นเราไม่ลงนะเอาเลยใครลงเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อย
ได้รอได้
อ่ะวนกันนะ
ผมลง
เคลียร์ตัวเองนะ ห้ามห้ามทะเลาะกันนะ
เจอใคร
เดี๋ยวขึ้นก็ได้อย่าเพิ่งลงหรอก ผมต้องลง
ต้องลงกับต้ม
เออเออ
นนท์อย่าเพิ่งลง
นนท์เพิ่งออกมายังไม่ลงอยู่
มามาออกกับมือพี่นี่มา
เล่าแล้ว
ดีกว่าอะไรนะ
ดีกว่าอยู่กับเจ๊น้อย
นานๆมาทีรักกันก็ได้
ถามคนอื่นด้วย เออปีนี้ไม่กินเหล้าเจ๊น้อยเลยเหรอ
เพิ่งจะวันที่แปดค่ะ
วันนี้เหนื่อยจัง
เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยเลย
ใช่คุณเก่งดูเหนื่อยเพราะดูหน้าดูจากหน้าเราเหนื่อยอดนอนใช่ไหมอดนอน
นอนเยอะนะ แต่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
นอนนอนเยอะไปเหนื่อยนอนเหนื่อยนอนจนเหนื่อย
นอนจนเหนื่อยใช่
เหงื่อไม่ค่อยนั่น
เดี๋ยวพี่โจ
ปกติฉ่ำแล้วผมอะ
อ๋อใช่ เตรียมหาสำรองให้พี่โจหน่อย เดี๋ยวพี่เดินหอบแดก
เออเดี๋ยวต้องเดินแบบ
แล้วมันเอาแบงค์เทสเอาแบงค์
เออ
ผมวิ่งไป ผมจะวิ่งไปไหนนอก
เขาเนี่ยเขากินได้อยู่
แล้วมันมันเล่นมันเล่นคือพื้นอะมันแน่นมัน แล้วมันวิ่งแบบ ใช่ มันจะยาก มันมันอันตรายเลย
ไม่ได้หรอกไปดักลูกนี้เลย ที่ตกสาดไปไม่มีหักเลยยังไงใครไม่มีใครดักได้
แล้วร่วมกับเรื่องไปเนี่ยมาตีกันไหล
ต้นนนท์
ไปแล้วเหรอพี่ เออนนท์แรงดีวันนี้นนท์แรงดีเดี๋ยวนนท์มานนท์เข้าอยู่มือสาม
ซ้ายซ้ายอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะพี่
อยากโดนเหรอเนี่ย
คนบอกโดนจริงไหม
เกรงใจคนอื่นเขาไงเราไม่กล้าโดน
โอ้ไม่ค่อยได้โดน
ก็เล่นกับพี่ของสองนี่
ไม่เจ็บ
เออมีคนบอกว่าเป็นไหลขึ้น
มาก
เบิกมาก
เออเป็นอ้วนเลยจะเป็นหมูหมูเด้งอยู่แล้ว
โดน
หมูเด้ง
ต้มโค้งนี่เป็นหมูเด้งแล้วนะเนี่ย
โดนกระแทก
เอาเดี๋ยวนี้โดนแล้วเหรอ
เออเมียแม่งอยากนอกอย่างเงี้ย ไม่ต้องให้มันสิเออหลังก็เบาแรง
คือคือมียาย่า
ทำมันแล้ว แรง
อย่าแหยงมาร่วมเพศกัน เสพสังวาสสมสู่
โลกเฮ้ย
ได้เลขที่สอง
จะใช้วงล้อหลังที่สี่ แล้วจะใช้วงล้อหลังที่หก
เราจะใช้วงล้อหลักที่สี่หลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่
โอ้โหเป๊ะว่ะ เจ้าหน้าที่นี่เป็นมาหมดเลยนะ
ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้อย่างเดียว
เป็นคนที่เก้าแล้วที่เป็นเจ้าหนี้ ดูหนังเรื่อง ใน Netflix อ่ะไอ อะไร
เอาเขาเรียก Netflix อ่ะเราเรียก Netflix
และเหมือน network เรียกไม่เรียก network อ่ะ network อ่ะ network
เหรอ แต่เราเรียกผิดใช่ไหมเราคือเราเรียก
ก็เรียกได้ก็ได้หมดแหละได้หมดแต่ว่าถ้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 าเหมือนออกเสียงก็คือ
เราเรียกได้หมดใช่ไหม
Netflix แต่ว่าเราก็ Netflix
เออ
ก็เหมือนรู้จัก network ป่ะ
เออ network เราก็ใช้คำว่า network เลยนะเออ
แล้วก็ net network ทำไมทำไมเราไม่เรียก network อ่ะเราไม่เรียก network อ่ะ
เราไม่ค่อยกล้าพูดใน Netflix เพราะว่าเรากลัว
Netflix ก็ได้ Netflix อ่ะ
เรากลัว อายคน
Netflix ก็แหละบางทีแบบมัน ก็เรียก Netflix ก็แหละแต่ถ้าถ้าพูดภาษาอังกฤษก็ต้อง Netflix แล้วเรียกภาษาไทย
เป๊ะ เส้นแตก
มันต้องจบเลย
เส้นสองก็เหลืองแตก
มัน มันนี่เว้ยมันเล่น ไอ้เนี่ยมันเล่นดี เป็น เอ่อ โปรแกรมเมอร์โดนหลอกโดนหลอกไปทำ เว็บพนัน
อืม
แล้วก็ เว็บพนันก็หลอกคนเป็นผู้หญิงเชิญชวนให้ไปเล่น ตี อะไรเงี้ย ก็คือเล่นออนไลน์ ยังไงมันก็มันก็ไม่ชนะ
ไม่ชนะ
เพราะว่ามัน ขนาดบอทได้ออนไลน์มันยังชนะนี่ใช่ไหม คือหรือหรือว่าอะไรมันก็แต่ยุคยุคนี้ ยังไงมัน มันจะมันจะวนวนวนไม่ได้วนไม่ได้ คือเพราะมันไม่ได้มันไม่ได้เล่นคนเดียวมันเล่นเป็นเป็น
เป็นพันเป็นหมื่น
เป็นเออมันก็วนไม่ได้แล้วคนที่ได้คนที่ได้ก็คน ที่เราตี คอมพิวเตอร์มัน random พวกแค่ก็ ก็คนแบบได้ได้แล้วค่อยเพิ่มเงินเพิ่มเงินเพิ่มเงิน
แล้วก็
ร้อย
ร้อยได้เลยป่ะ
เอาเลยป่ะไป
เราขอลงเลยนะ
ปานนท์